อ่ะ MUSIC GURU โดยผู้รู้ตัวจริงนะครับผม เมื่อกี้ผมพูดถึงหนึ่งเพลงของค็อกเทลที่มีคุณจิ๋ว
ฮะ
คุณนิวมา featuring ด้วย
นิว ถูกครับผม
นะฮะเราก็เลยเอาหยิบคำถามจากน้องๆเนี่ยนะครับที่ถามนิวจิ๋วเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการร้องเพลงนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการร้องเพลงเนี่ยไม่มีข้อกังขาอะไรอยู่แล้วนะฮะคือร้องเพลงเก่งมากๆนะครับทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นลายหลักหรือลายประสาน
อืม เก่งมาก
รวมถึงเทคนิคในการร้องเพลงของทั้งสองคนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่น้องๆสนใจวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการร้องเพลงลูกคอ
หรือ Vibrato
อืม
vibrate เนี่ยนะฮะคือการเคลื่อนของเสียงที่เป็นคลื่นนั่นเอง
ครับ อืม
นะฮะ ลูกคอนั่นแหละเอาง่ายๆถ้าอธิบาย
เออ ครับ ใช่ครับผมนะฮะ
นะครับ
เออแนะนำหน่อยดีกว่าว่าจะร้องแบบนี้ได้ยังไงไปชมนิวจิ๋วกันครับ
เออ ครับ
สวัสดีค่ะ นิวค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๋วค่ะ
วันนี้เราก็มีเทคนิคในการร้องเพลงอีกแบบหนึ่งนะคะ มาแนะนำให้เราได้เรียนรู้ในการร้องเพลงกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่นักร้องส่วนใหญ่จะทำกันก็คือ วิธีการ Vibrato ก็คือพูดภาษาไทยก็คือ
ง่ายๆเลยลูกคอ
ลูกคอ สังเกตจากลูกทุ่งก็มี
ลูกคอ
Vibrato แบบลูกทุ่งก็คือมีลูกคอ
อ่า
แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นป๊อปก็จะมีลูกคออีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
พี่นิวพูดขนาดนี้ <laughs> พี่จิ๋วอยากฟังลูกคอแบบลูกทุ่งค่ะ
อ่า เออ
อ่า เฮ้ย
Vibrato เกิดมาจากอะไร
ค่ะ
เกิดมาจากการสั่นสั่นของเส้นเสียงใช่ไหมคะ
อือหือ
ใช่ไหมคะคุณครูอ่า
ใช่ค่ะก็จริงๆหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไม่เป็นลูกคอยังไงคือมันเหมือนกับเป็นสองเสียงที่มันเป็นโน้ตแบบเออ
อืม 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 มันก็คือเออเออ
แต่มันเร็วขึ้นใช่เออแน่
เออ เออเอออย่างเงี้ยเหรอคะอ่า อ่า
เราค่อยๆฝึกก็ได้ค่ะเพราะจริงๆลูกทุ่งนี่ยากเนี่ยนิวโฮโชว์เมื่อกี้โห
ก็ฝึก นิวเคย ใช่ <laughs> ไม่
อย่างยากอย่างยาก
เป็น Vibrato แบบนิวจิ๋วก็ได้ก็คือ ก็ก็ฝึกในในในความถี่ที่ เขาเรียกว่าอะไรกว้างๆหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆทำให้มันถี่ขึ้นถี่ขึ้น
อืม
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน
ค่ะก็สำหรับน้องๆที่ฝึกใหม่นะคะจริงๆแล้ว ง่ายมากเลยค่ะวิธีการก็คืออย่างเวลาเราร้องเพลงแล้วจบประโยคเนี่ยเราอาจจะเริ่มตรงเนี้ยนิดนึงให้มันมีนิดนึงสมมุติได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีอันนี้คือไม่มีลูกคอเลยนะคะแต่เป็นเสียงตรงๆธรรมดาแต่ว่าถ้าเราใส่ลูกคออีกนิดนึงได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
อือฮึ อ่าฮะ
นี่มันจะดูแบบว่า
อืม
มีอะไรอีกนิดนึง
มีชั้นเชิงมีเทคนิคขึ้นมานิดหน่อยนะคะ
อ่าค่ะ
ก็เพิ่มสีสันให้กับการร้องเพลงได้ค่ะ
ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ไห กกัน
อ่า
อ่าน้องๆลองไปฝึกกันดู
ครับก็คือการเคลื่อนที่ของโน้ตแบบรวดเร็วนั่นเอง
นะฮะ ครับผม
อืมนะครับวิธีการร้องแบบนี้ต้องฝึกบ่อยๆนะฮะ
ใช่
จะจะจะเป็นธรรมชาติเอง
เคยถามคุณเอ็มอรรถพลเหมือนกัน
ฮะ
นะฮะเขาใช้วิธีการฝึกแบบช้าๆไปก่อน
ครับ
อย่างเช่นร้องแล้วอืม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 จนเร็ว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 ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะอ่านะฮะก็ลองไปฝึกดูนะครับ
อืม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี